ดาราแค่ว่ามันทำเป็นไม่แจ้งความแค่นั้นแหละมีอีนี่มันหน้าด้านแจ้งความ
จริงคือหนูแจ้งอยู่คนเดียวนี่หนูมีใบแจ้งความที่แท้จริงนะเอาทุกคนมาดูนะคะ ว่าหนูคือผู้เสียหายที่แท้จริง แต่หนูต้องเบอร์นี้นะ เบอร์แบบว่าเลข
ชื่อ
เลขเลขอะไรนะบัตรประชาชนหนูอะไรอย่างเงี้ย อันนี้
ด่าจ๊ะ นงผณี ทั้งๆที่เป็นเหยื่อแชร์ขี้โกง มดดำก็เจอทัวร์ลงสิคะ รออะไร จ๊ะ นงผณียืนยันว่าเธอเป็นเหยื่อต้องสูญเงินสดถึง หกสิบ ล้านบาทด้วยกัน ส่วนเรื่องภาษีที่มีคนหวังดีนิสัยร้าย สงสัยนั้น เธอขอชี้แจงว่าได้มีการเสียภาษีทุกอย่างเป็นปกติ ซึ่งทุกวันนี้ยังทำงานหนักเพื่อหาเงินใช้หนี้อยู่ อันเป็นผลพวงมาจากคดี Forex 3D แชร์ลูกโซ่ โคตรขี้โกงที่ขณะนี้เป็นที่จับตามองของสังคมเป็นอย่างมาก เพราะมีรายชื่อดารานักแสดงหลายคนถูกเอี่ยวเป็นเครือข่าย และมีอีกหลายรายที่มีสถานะเป็นเหยื่อดังเช่นตัวจ๊ะเอง งานนี้จ๊ะได้มาเปิดใจถึงประเด็นดังกล่าวในรายการแฉ แต่แล้วกลับทำเอาพิธีกรฝีปากกล้าอย่างมดดำคชาภาต้องมาเจอดราม่าหลังพูดประโยคนี้ ดาราแค่ว่ามันทำเป็นแค่ว่าไม่แจ้งความ มีหนี้มันหน้าด้านไปแจ้งความ จ๊ะตอบว่า จริง หนูแจ้งอยู่คนเดียว เนี่ยหนูมีหลักฐานใบแจ้งความอยู่ ทุกคนดูนะ หนูคือผู้เสียหายที่แท้จริงนะคะ ซึ่งประโยคดังกล่าวที่มดดำเอ่ยไป ทำให้ชาวเน็ตต่างวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา หลายคนบอกว่ารำคาญมอดอ มดก็ปากแบบนี้เป็นคอนเทนต์อยู่แล้วล่ะ แจ้งความเพราะเป็นผู้เสียหาย นี่ถือว่าเป็นคนหน้าด้านหรอ ทำไมต้องอายคะ เขาหาเงินมาด้วยความลำบาก คนขี้โกงต่างหากที่หน้าด้าน มอก็หน้าด้าน ให้ท้ายคนผิด อีหน้าด้าน เป็นต้น ฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ